เริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาเริ่มธุรกิจใหม่ที่ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินจำนวนมาก แต่มีรายได้แบบเจ้าของธุรกิจนะครับ และไม่เสี่ยงด้วยนะครับ สี่เหตุผลที่คุณควรจะเริ่มอาชีพที่ปรึกษาประกันชีวิตวันนี้ครับ นะ เรามาดูเหตุผลอะไรบ้างครับ อยากมีงานที่มีรายได้ ก็เรียกว่าไม่จำกัด อิสระและอนาคตมั่นคง มาฟังคลิปนี้กันนะครับ เหตุผลข้อแรกครับ รายได้ไม่มีขีดจำกัดครับ นะ งานที่ให้คุณกำหนดรายได้ได้ด้วยตัวเอง ไม่มีเพดาน อยู่ที่ความมุ่งมั่นของคุณครับ นะ ก็คือทำมาก ได้มาก ทำน้อย ได้น้อย เหมือนกับเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เจ้าของธุรกิจก็เช่นเดียวกัน คุณเปิดธุรกิจขึ้นมานะ แน่นอนนะ คุณต้อง ทำยังไงที่จะต้องขายให้ได้ นะ ทำยังไงที่จะให้มียอดขาย และก็ไม่มีใครที่จะมาบังคับคุณนะครับ แสดงว่าถ้าเราขายได้มาก รายได้ก็ได้มาก เราขยันมาก แสดงว่ารายได้ก็มากนะครับ นั่นคือเหตุผลข้อแรกก็คือรายได้ไม่มีเพดานเหมือนกับเจ้าของธุรกิจ ในเหตุผลข้อที่สองครับ อิสระในการบริหารเวลาครับ คือไม่ต้องตอกบัตร เก้าโมงเช้า หรือรอเลิกงาน ห้าโมงเย็น คุณเลือก วิถีชีวิตของตัวเองได้ครับ คือคุณสามารถที่จะกำหนดได้ทุกอย่างนะ ลูกค้าว่างช่วงไหนคุณไปทำช่วงนั้นนะครับ ลูกค้าว่างเย็นว่างบ่าย คุณสามารถจัดการเรื่องเวลาได้หมด คุณจะ ร่างหนังสือชักฉบับหนึ่ง ถ้าทำงานประจำคุณต้องขออนุญาต แต่คุณจะ ทำ present ทำอะไรทุกอย่างนี้คุณสามารถทำเองได้หมด นะ ไม่ต้องขออนุญาตใครนะ คุณอิสระทั้งเรื่องของเวลาทั้งเรื่องของที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรต่างๆทุกอย่างได้เลยนะครับ อิสระ นะครับ ไม่ต้องอยู่ในการบังคับของใคร คือเราบังคับตัวเองให้ได้ครับ ในเหตุผลข้อที่สามนะครับ โอกาสเติบโตที่ไร้ขีดจำกัดนะครับ ที่ปรึกษาประกันชีวิตไม่ใช่แค่อาชีพ แต่เป็นเส้นทางธุรกิจนะ ส่วนตัวของคุณเลยทีเดียวละครับนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่นี่คืออาชีพที่คนทำกัน สามสิบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีนะ มันคือธุรกิจและธุรกิจนี้ยั่งยืนนะ ลูกค้าหนึ่งคนซื้อกรมธรรม์ ส่งไป ยี่สิบ ปี คนขายได้รายได้ ยี่สิบ ปี ให้คุณนึกภาพถ้าคุณมีลูกค้าหลายๆคน เป็นหลายร้อยคน หรือคุณมีทีมงานตัวแทนเป็นหลายร้อยคนนะบางคนมีเป็นพันคนในประเทศไทยเรานะครับ ก็ความมั่นคงมันจะขนาดไหน เพราะความมั่นคงขึ้นอยู่กับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะขึ้นอยู่กับลูกค้าของเราและก็ทีมงานของเรานะครับ นี่คือเหตุผลข้อที่สามครับ เรามาดูเหตุผลข้อที่สี่ก็คือการที่มีโอกาสช่วยเหลือผู้อื่นครับ คำว่าช่วยเหลือผู้อื่นคืออะไรครับนะ เราไปชวนเขาออมเงินนะนะให้เขาออมเงินอย่างน้อยๆนะ เขาเก็บเงินไม่ได้ ตอนบั้นปลายชีวิตอย่างน้อยๆเขามีเงินเหลือก้อนหนึ่ง ตอนแก่ถึงแม้ไม่มีใครดูแลเขาก็มีเงินที่เขาเก็บออมมาจากตอนหนุ่มๆนะครับอ่านี่คือประเด็นข้อแรกคือสามารถ เลี้ยงตัวเองได้มีบำนาญเลี้ยงดูตัวเองได้จากการที่เราเก็บมาตั้งแต่ตอนหนุ่มๆตัวต่อมาครับ หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างเช่นเข้าโรงพยาบาลนะเกิดอุบัติเหตุเกิดเจ็บป่วยเดี๋ยวนี้โรคมากมายเลยนะ ก็ไม่ต้องเอาเงินที่เก็บเนี่ยนะมานะทุกอย่างก็บริษัทประกันรับผิดชอบเดี๋ยวนี้ประกันสุขภาพเหมาจ่ายเบี้ยไม่แพงนะครับสูงสุดเนี่ยนะของ ที่ Rabbit เนี่ยต่อครั้งนะ สิบล้านบาทต่อครั้งปีหนึ่งเข้ากี่ครั้งก็ได้โรคร้ายคูณสองซึ่งเดี๋ยวนี้ประกันเหมาจ่ายเยอะแยะนะครับ นะซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้และหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะเหมือนกับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเครื่องบินตกนะเครื่องบินถลายรันเวย์หรือเกิดอะไรต่างๆมากมายเกิดจากไปก่อนเวลาอันสมควร คนข้างหลังอะไรครับ ถ้าลูกยังเล็กเนี่ยทำยังไงคุณพ่อคุณแม่ที่เราต้องเลี้ยงดู แต่ถ้าเราจัดการแบบนี้ไว้นะครับออมเงินแบบนี้ไว้อย่างน้อยถ้ามีทุนประกันหนึ่งล้านก็มีเงินหนึ่งล้านไว้กับครอบครัว ถ้าเรามีทุนประกันห้าล้านก็มีห้าล้านไว้กับครอบครัวคือพูดง่ายๆคนข้างหลังไม่ลำบากเรามีโอกาสช่วยเหลือผู้อื่นนะครับและประเด็นสำคัญก็คือเราสามารถที่จะชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราที่ต้องการรายได้เพิ่มที่ต้องหารายได้เพราะรายได้ไม่พอกับรายจ่ายอยู่ในเมืองใหญ่ๆแบบเนี้ย ใช้เวลาหลังจากเลิกงานหรือวันหยุด ทำงานพิเศษก็สามารถมีรายได้เพิ่มเราก็สามารถชวนเพื่อนชวนญาติ หรือคนที่เรารู้จักเข้ามาร่วมงานได้ด้วยนะครับเพราะนั้นครับอย่าให้ความกลัวในวันนี้ ปิดโอกาสความสำเร็จของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปี สองห้าหกแปด นี้ กับทีมงานที่เป็นมืออาชีพอย่างเช่น Innovation และในเครือของเรานะ และเราเข้าใจคุณทักมาคุยกันนะครับนะผมยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วเรามาสร้างอนาคตไปด้วยกันครับ ติดต่อทีมงานของเราได้ทั่วประเทศนะครับ ทีมงานของเราตอนนี้ทั่วประเทศที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาชีพการเป็นที่ปรึกษาประกันชีวิตนะกับ Rabbit ประกันชีวิตนะครับ ตอนนี้นะทีมงานของเรากำลังขยายทั่วประเทศนะครับ รับสมัครทั้งผู้บริหารทุกระดับและก็ตัวแทนที่ปรึกษาเป็นจำนวนมากนะครับ สนใจติดต่อปี สองห้าหกแปด จะเป็นปีที่ดีที่สุดของ Rabbit ประกันชีวิตนะในเครือ บี ที เอส Group นะครับ ผมนะอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ทักมาคุยกันและติดต่อทีมงานของเราได้ทั่วประเทศนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ